คนระดับตำนานบนโลกนี้ทุกคนมีสิ่งนี้เหมือนกัน เคยสังเกตไหมว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับตำนานทุกคนล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า ไอน์สไตน์เชื่อในทฤษฎีของตัวเองแม้ทั้งโลกจะปฏิเสธ สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง แต่ไม่เคยยอมแพ้และกลับมาสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่ J.K. Rowling ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์กว่า 12 แห่ง แต่เธอเชื่อว่าเรื่องราวของแฮร์รี่ พอตเตอร์มีค่าพอ มูฮัมหมัดอาลีประกาศกล้าว่า ฉันเป็นที่สุดและพิสูจน์มันในสังเวียน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน พวกเขาไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์หรือความล้มเหลวมาบั่นทอนความฝัน ความเชื่อมั่นไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้โลกทั้งใบจะบอกคุณว่าทำไม่ได้ แล้วคุณล่ะจะยอมให้เสียงวิจารณ์มาหยุดคุณ หรือจะสร้างตำนานของตัวเองขึ้นมา ความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้มาจากคนอื่น แต่เกิดจากการตัดสินใจของคุณเอง ที่จะเชื่อว่าคุณทำได้ เริ่มต้นวันนี้และใครจะรู้วันหนึ่ง ชื่อของคุณอาจถูกเอ่ยถึง ในฐานะตำนานคนต่อไป และถ้าคุณเป็นพ่อแม่ อย่าลืมส่งชุดความรู้นี้ให้ลูกคุณนะคะ
ถ้าชอบสาระการเลี้ยงลูกดีๆแบบนี้ อยากให้ลูกโตไปเก่งดีมีความสุข ฝากกดติดตามช่องครูแฮลลี่ด้วยนะคะ